เปิดให้อัพแล้วนะครับ iOS สิบหกจุดสี่ เวอร์ชัน RC นะ เป็นเวอร์ชันเบต้าตัวสุดท้าย ก่อนจะเปิดจริงๆเนี่ย ตัวเนี้ยถือว่าใกล้เคียงสุดแล้วนะครับ iOS สิบหกจุดสี่ ตัวนี้มันมีอะไรดีปะ ไปดูกันเลยสำหรับตัวนี้ Build Number ยี่สิบ อี สองสี่หก นะครับ เป็น สิบหกจุดสี่ ตัวสุดท้ายนะครับ ที่เป็นตัวเบต้า แล้วมันมีอะไรดีนะป่า ตานี้บอกจริงๆแล้วล่ะ อันแรกคือเพิ่มอีโมจิใหม่ ยี่สิบเอ็ด แบบเลยนะ เพิ่มฟีเจอร์การแจ้งเตือนในเว็บในหน้าจอโฮม เพิ่มฟีเจอร์แยกเสียงที่เราโทรผ่าน cellular มีการตรวจหาภาพซ้ำในคลังภาพ iCloud Share Photo Library Voice Over เนี่ยรองรับแผนแอปสภาพอากาศนะครับ เปิดใช้งาน Apple Music Classical ปรับปรุง Cat Detection ใน iPhone สิบสี่ และ สิบสี่ Pro แก้ปัญหาคำขอซื้อจากเด็กที่ไม่โชว์ในผู้ปกครอง สำหรับรุ่นที่อัปเดตก็ตามภาพเลยนะครับ เนี่ย ก่อนจะอัปเดตตัวเบต้าอย่าลืมเข้าไปสมัครก่อนนะ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว ใครรอตัวจริงรออีกนิดนะ